ค่ะ ครับ ค่ะปู่คะนมัสการค่ะ
เจริญพรโยมเจริญพรโยม
อืม
อ่า คืออาตมา จะขอบอกบุญไปทั้งญาติโยมนะประมาณนี้
ค่ะ
อืมอาตมาได้ นั่ง อธิษฐานมาแต่ สุดแต่เก้าศูนย์หาพุ่นละก็ได้รับปากทั้งภูมิเจ้าที่เพิ่นไว้ว่า
ค่ะ
สิได้เฮ็ดได้สร้างนวัดนว่านะ
ค่ะ
เพิ่นปล่อยมาให้ตลอดเลยเพิ่นก็ได้ก็เลยว่ามา
โอ้เขามาแล้วจัก เขามาแล้วจักงวดก่อปู่
แปดงวดแล้ว
โอ้เขามาแล้ว
งวดที่เก้า
อืม
อ่า
งวดที่เก้านี่คืองวดต่อไปนี่แม่นบ่ค่ะปู่
เออต่อไปนี่แหละต่อไปนี่แหละ
ค่ะ อืม
อืมก็เลยรับปากเพิ่นแล้วก็เลยว่าจะสร้างจะสาให้เพิ่นก็ดอก
ค่ะ
อาตมาก็เลยจะขอให้ญาติโยมหาสายบุญมา
อืม
สร้างมาสาช่วยสะดอก
ค่ะ
อืมพอได้เป็นบุญเป็นกุศลของญาติของโยมนำบ่แม่นหยังดอก
ค่ะค่ะอัน
เออ
ค่ะอัน
ตุ้มประตูมา
ก็อยากถ่ายทอดไปช่วยปู่อยู่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าโตทางแอดมินนี่ สิบ่ค่อยได้ซื้อเลขปานใดเด้อค่ะเพราะว่าหนึ่งแพงเงินไว้เติมน้ำมันค่ะ
อ่า อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโยมบ่เป็นหยังโยม
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะว่าเดินทางไกลนะปู่แต่ละมื้อนี่ว่ามันข้ามจังหวัดหลายจังหวัดอยู่ปู่
อ่า แม่นโยมแม่นโยมโยมอาตมาคือเป็นใจที่จึงได้โทรมานี่แหละก็ถึงว่ามันไกลกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า อ่าอาตมาก็เลยว่า เออหาทางเทียเพิ่นมีสายบุญสายหยังอยากสร้างอยากสานวัดนว่าสักคือว่า ขอแต่ก็คือปัจจัยกันมาคนละบาทสองบาทก็ได้เป็นสายบุญพอเป็นสายบุญแล้วก็ให้แอด
ค่ะ
แล้วก็ให้แอดซอยหาสายบุญมาอันนั้นซอยแหน่ดอก
โอ้ ตอนตอนนี้หลวงปู่เฮ็ดหยังก่อค่ะ ประตูโค้งคือหยังก่อค่ะ
ว่ามันตุ้มประตูของมันผุมันพังนะมันสีมันลอกมันทับมันพังหมดแล้วก็เลยเลยว่าเด็ดบูรณะใหม่ เด็ด
ค่ะอืม
เติมเติมสีขึ้นใหม่ให้ดอก ก็มันหลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คืออาตมาก็เลยก็ที่ได้นั่งมากอธิษฐานใส่ ภูมิเจ้าที่มันหมู่อาตมาอยู่นี่แหละเพิ่นก็เลยให้มาแต่
ค่ะ
มันให้มาตลอดเลยว่ารับปากเพิ่นว่าที่ได้สร้างได้สานะ
ค่ะ
อ่าแต่มันสาเหตุมันก็เลยว่ามาถึงงวดที่แปดที่เก้าเลยมา
อืม
ส่งเปิดหาโซ่ให้สายบุญกันนะว่าให้ญาติโยมเพิ่น
ค่ะ บัดนี้พิกัดอยู่ไสก็ค่ะปู่พิกัดนี่
มาถึง ฮะ
พิกัดอยู่ไสก็ปู่ อำเภอบ้านวัดจังซี่นะคะ
มอง เออำเภอบ้านกะที่ละทั้งหนองบัวทั้ง กุสุมานทั้งเท่าเทียนไปละ
โอ้อยู่ทางท่าอุเทนเนาะปู่เนาะ
เออโพนสวรรค์นะโพนสวรรค์รู้จักโพนสวรรค์บ่
แอดไปดูแต่ว่าก็สิบ่ได้ใส่ใจแอดไปแอดสิเจาะจงที่ว่าแอดสิไปไสจังซี่นะปู่แต่ว่าท่าอุเทนไปดูค่ะปู่
อ่าอำเภอ อ่านี่ละมันสายเท่าเทียนสายไอ้ อำเภอโพนสวรรค์นี่ละแปดแปดโพนสวรรค์นี่ละบ่ได้ไกลบ่แม่นเทียนดอกอ๋อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แถวโพนสวรรค์แถวโพนจานนี่ละ แอดก็คือสิไปสิมาอยู่ฟังเสียง คือที่เคยไปเคยมาอยู่หรอก
สู้ไปเอาเครื่องนั้น
อาตมา
เอาเครื่องนั้นรับพร อืมค่ะ
อาตมาพวก ที่แรกว่าจะโทรไอ้นั่นโทรไล่
ขากล้องอยู่รถบอกพ่อขากล้องมันค่ะ
อืม ว่าจะโทรไล่มันก็มันโทรศัพท์มันบ่มีไล่ก็เลยโทรบ่ได้ก็เลยโทรตรงแล้วว่า
ค่ะเอาเอาอันนี้แหละปู่มันชัดเจนดี
อ่า อ่านั่นแหละก็ถึงว่า ก็เลยขออนุญาตแบบคำนำไอ้ แอดเดอร์
ค่ะ
แต่มันตกบกพร่องกันก็เนี่ยประคำนำญาติโยม
ค่ะ
ทุกท่านทุก อ่าตัวเลขก็ มันได้ต่องวดเลยละเมื่อคืนนี่ก็ได้เฮ็ดมา
ค่ะอืมเฮ็ดเป็นเป็นเลขฝันหรือเลขคำนวณค่ะปู่
บ่แม่นเลขคำนวณเลขนั่งนิมิตเฮานี่ล่ะ
อืมเลขนั่งนิมิตเนาะค่ะปู่เนาะ
มันก็ประกอบกับฝันนำมันประกอบกัน
ค่ะ อืม
มันนี่ มันเลยเข้ามาตลอดนะนี่นี่เมื่อคืนนี่ได้ตัวงวดอีกแล้วนี่
ค่ะ
อ่า
ได้ตัวใดแน่เนาะปู่พ่อโปรดภัย
ก็เลยโทรหา
ทาง เอฟ ซี ทางช่องค่ะ
อ่า อ่าเด้อ ญาติทุกท่านหรือว่าญาติโยมทางใดก็ได้ก็ ขอเบิ่งเอาตามของแอดมินเพิ่นนี่ล่ะแอดมินเพิ่นออกให้เบิ่ง อ่าคือว่าอาตมาได้นั่งคืนนี่มันได้สองศูนย์แปด
อืม
อืมจดไว้เด้อ
โอ้สองศูนย์แปดห่อสองศูนย์สิมาหลอกมาหลอนอีกเลยติปู่
สอง อืมศูนย์แปดนี่มันมันมันเข้ามาติดเมื่อคืนนี่มันเข้ามาคืน
อืม ค่ะ
แต่เลขสองติดมันซื้อดอกเลขสองติดมันซื้อ
ค่ะ
อืม
อืม
อ่าอันนี้มันก็ ความฝันนี่มันเป็นอันนี้ เขาเจ้ามาขอขอ ทำบุญกับอาตมา
อืม
เออมีโยมสองของคน มาขอทำบุญกับอาตมาอาตมาว่าเอาวะ โยมมาจากใดเนาะมาแต่ไกลว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
มาแต่ไกลเฮาบ่ไกลเด้
อืม
ปู่เด้ว่าซั่นเพิ่นว่า อ่าอยู่ใกล้ๆปู่นี่เห็นปู่บิณฑบาตอยู่คู่มื้อว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้เบิ่นเพิ่นสิอยากมาซอยเฮ็ดซอยสร้างบ่ปู่
อ่า อ่านั่นแหละก็ถือว่าในความฝันน่ะมาเข้ามาอีกเมื่อคืนนี่อ้าว
อืม
สองสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่นเงินเพิ่นมาถวายนะอยู่ในซองนะ
ค่ะสอง สองสามเจ็ดนำเนาะปู่เนาะ
สองร้อย เออสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทเห็นเพิ่นเอา
สองร้อยสามสิบเจ็ดบาท
อืมเห็นในซองเพิ่นมาถิ่มใส่ บาทอาตมา
ค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละแค่นั้นแหละที่ความฝันกลับไป
อืม
ที่คำนวณมันสองศูนย์แปดนั่นแหละ
ค่ะเลข
พอมันน้ำ แต่งวดเมื่อกี้ที่มันตรงตรงครับตรงแน่
อืม
เขาทั้งล่างทั้งบนนะ
บ่งวดเมื่อกี้นี่บ่ปู่
อ่านี่นะเมื่อวานก่อนนี่นะ
อืมเมื่อวานนี้เนาะอืม
เมื่อวาน อืมเมื่อวานเนาะ
อืมโอ้เสียดายเด้เนาะคือปู่คือบ่โทรหาก่อนเลขออกแหน่
ทั้งล่าง ก็จังว่ามันก็หาเบอร์โทรบ่เห็นอาตมาก็ซอกหาอยู่เนาะ <laughs> กำลังเกือบหาเบอร์โทรอยู่วันนี้มันบ่คนได้มื้อเช้าเนี่ย
ว่า อืมงวดนี้ก็ให้โปรดให้ผายลูกหลานได้เด้อปู่
กันเข้าไป อ่าอ่าอ่าบ่เป็นหยังโยมเป็นหยัง
อืม
คือ มาคนเบิ่งเบอร์โทรมื้อเช้าอ้าว
อืม
มันมันเบอร์โทรอันโยมพรบ่หรือว่าจังไดบ่กดมันก็น่าบ่
ค่ะ
เออก็เลยมาติดพอดีอ่ะว่าเป็นบุญตัวนี้วะ
ค่ะ อันเบอร์ของอันพรพารวยนั่นก็
มาว่า
ไอ ดี ไลน์ก็อันเดียวกันล่ะปู่
อ่า
เบอร์โทรกับไอ ดี ไลน์ตัวเดียวกันเลยเด้อค่ะ
อ่าได้ได้ได้
อืม
พอดีเลยแต่ว่าซั่น
ค่ะคันผู้ใดอัน ญาติโยมผู้ใดอยากเป็นหมู่พรพารวยก็แอดมาทางเบอร์หั่นล่ะโลดเนาะ
อ่า
ค่ะเดี๋ยวสิ
อ่า
ตอบรับเอาดอกค่ะปู่
อ่า
อืม
อันนี้ก็ โอ้ แค่นี้เนาะเอาอะไรโยมเนาะเอาง่ายๆเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่คะบัดนี้
หือ
ชื่อปู่นี่ให้ใส่ฉายาว่าปู่เก้าศูนย์ห้าเลยเนาะ
มีหยังบ่ อ่าเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้านครพนม
ค่ะ นครพนมเก้าศูนย์ห้าเนาะค่ะ
อืมนั่นล่ะ
ค่ะจังไดคันนั้นเลขเขานี่งวดนี่งวดสิมานี่งวดวันที่สิบหกนี่คันเข้านี่แอดก็ผู้ใดเดี๋ยวสิฮอดวัดพุ่นละคันแม่นมันเข้าเด้อ
อืม อ่า เอาบ่เป็นหยังโยม
แล้วสิได้ไปตามถ่ายบรรยากาศให้ พี่น้องป้องไปเพิ่นเบิ่งนำได้ปู่แอดนี่มักลงภาคสนามแล้วเด้ว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้นี่แอดไปได้เบิดน่ะ
อ่านั่นล่ะนั่นล่ะ เออ
คันมีค่าน้ำมันวะปู่คันใดค่าน้ำมัน <laughs> คันมีค่าน้ำมันก็สิได้ไปหาฮอดหม้องฮอดบ่อนพุ่นล่ะ
เออได้ได้ได้ ฮะ อ่านั่นล่ะ
อืม
ได้แน่นอนงวดหน้านี่ล่ะโยมได้แน่นอน
ค่ะ มั่นใจแม่นบ่ปู่ค่ะตัวนี้มั่นใจเนาะปู่เนาะ
ว่ามันเข้า มั่นใจครับ
อืม
อืม
เพราะว่า
สามเจ็ดเจ็ด
อืม เพราะว่าในนิมิตกะเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญนำนี่ สองร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ฝันเด้ฝัน เออฝันได้ไอ้นิมิตฝันตัวนี้สองร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ อ่า
อ่าไอ้นั่งนั่งนิมิตแท้ๆมันอยู่ศูนย์สองศูนย์แปด
ค่ะสองศูนย์แปดนางนิมิตเนาะค่ะเนาะ
นั่งนิมิต อ่ามันติดมันในนิมิตนั่งอ่ะ
ค่ะ
สองศูนย์ ครับ
อืม
นั่นก็เจ้าทำบุญน้ำนี่ละขอทำบุญนี่ละสองร้อยเจ็ดสามสิบเจ็ดบาทนี่ละ
อืมค่ะ
เท่านั้น บ่ได้บ่ได้หลายตัวได้โยมแต่ละครั้งของอาตมามันมีแค่นี้
ค่ะปู่แอดก็มักซ้ำนี่ล่ะเพราะว่าอั่นถ้ามันหลายโตหลายก็จักผู้ซื้อเขาเจ้าสิเอาแต่ทุนมาแต่ไสเนาะปู่เนาะถือกินนับบ่น้อยเนาะ
นะ นั่น นั่น
ปีหนึงนี่
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
ปีหนึงนี่ถูกเลขบ่เกินสามเทื่อแต่ละคนแม่นบ่บัดนี้ซั่วสินำทุนเจ้าของคืนได้บัดนี้ซื้อเลขหลายๆ
แม่น
พอเลข
แม่นอยู่
อืมพอเลขออกมาหักแล้วบ่เหลือฮอดค่าเลขนี่โอ้ยจุกเด้ปู่เอ้ยแต่คันมันน้อยๆจังซี่มันยังมีเปอร์เซ็นต์เด้ปู่
แม่น ขนาดนั้นจึงว่ามาคิดใส่โอ้เห็น เจ้าซื้อกันได้หลายเนี่ยมันแม่นบ่น้อว่าอาตมามาสังเกตเบิ่งเอาว่า
อืม
ของเพิ่นมันหลายกว่าน่ะเนาะ
หวยลัง
ของอาตมา
ค่ะลังค่ายลังค่ายลังสำนักนี่ซื้อแล้วไปกลับนี่เกือบยี่สิบหางนี่โอ้ยเนาะปู่ถ้าถูกมาจักสิได้จักบาทหรือสิลุยก็บ่จักอีกได้อบัดนี้
อาตมา นั่นแหละโยมนั่นแหละโยมนะ
อืมอืม
อ่าคือของอาตมามันคือผู้มันมันมีแค่นี้
ค่ะ
<laughs> อาตมาแต่ละครั้งมันบ่ค่อยได้หลายชั่วโมง
ค่ะ เอาหา หาเป็นบุญสัมพันธ์กันเนาะปู่เนาะหาพี่น้องเพิ่นได้ไปซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะปู่เนาะซอยเฮ็ดซอยบูรณะเนาะค่ะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละโยมนั่นแหละโยมมาซอยกันบุญ
ค่ะ ค่ะจังไดแอดก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะปู่จังไดหามีบุญวาสนาต่อกันก็สิได้ไปซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะปู่เนาะ
ของ เอ อ อ่าสาธุสการโยมนั่นแหละแค่นี้เนาะท้ายคลิปเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะปู่ค่ะค่ะ
อ่าขอ
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
ขออนุญาต ขออนุญาตโยมมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้พวกท่านได้สมความมาตรปรารถนาของพวกท่านจงดลบันดาลให้พวกท่านได้ถูกหวยรวยเบอร์กันตลอดเด้อสุขสุขทุกงวดเด้อสาธุสาธุสาธุเจริญพร
สาธุจ้าปู่สาธุค่ะ
เจริญพรโยม
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นเลขปล่อยต่องวดของปู่เก้าศูนย์ห้าเนาะค่ะนครพนมเนาะค่ะเพิ่นว่าเขามาแล้วแปดงวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เป็นงวดที่เก้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องป้องไปเด้อถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะว่าสิพารวยหรือสิพาทุกข์เนาะว่าซั่นอันนี้มันอยู่ดุลน้ำดุลพินิจเนาะค่ะของคนที่เบิ่งที่ชมเด้อค่ะพี่น้องเด้อสิพารวยพาทุกข์ถ้าเฮาวิเคราะห์ไต่ตองให้ถี่ถ้วนเนาะค่ะแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะฝากไว้เป็นแนวทางกะบ่ได้บอกว่าให้มีหน้าขายหน้ามีบ้านขายบ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดกะฝากเอาไปพิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยสุขูสุขคนเนาะค่ะเบิ่งเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางแอดเสนอไปพ่อแม่พี่น้องมักก็ค่อยจัดจวดจาดฟาดบึ้มถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ